สวัสดีครับ ผม Nat Journey วันนี้ผมก็จะมารีวิวเจ้ากล้องตัวนี้ที่เป็นกล้องสุดรักของผมเลยนะครับ นั่นก็คือ Insta360 ONE X2 กล้องตัวนี้เป็นกล้องที่ผมใช้มาเป็นเวลากว่าครึ่งปีแล้ว ต้องบอกว่าผมพกกล้องตัวนี้นะครับ ไปด้วยเกือบจะทุกทริปทุกที่ คลิปนี้เราจะไม่ลงลึกในเรื่องของสเปค เพราะว่าช่องอื่นเขาน่าจะทำกันไปแล้ว แต่ผมจะมาพูดถึงข้อดีข้อเสียของเจ้ากล้องตัวนี้ รวมไปถึงอุปกรณ์เสริม accessory ต่างๆ แบบครบชุดเนี่ยมีตัวไหนที่น่าสนใจน่าซื้อเอามาใช้บ้างนะครับ และตัวไหนที่ซื้อมาแล้วไม่ค่อยได้ใช้ ทั้งหมดนี้จะเป็นยังไง ดูคลิปนี้ให้ถึงตอนจบ แล้วอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ จะได้เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไป สำหรับใครนะครับที่ยังไม่รู้ว่าเจ้ากล้อง Insta360 ONE X2 เนี่ยมันคือกล้องอะไรกล้องประเภทไหน เจ้ากล้องตัวนี้นะครับเป็นกล้องที่ถ่ายออกมาได้ 360 องศา โดยที่เขามีจำนวนนะครับ 2 เลนส์ด้วยกันแบบนี้ ชุบ นี่นะครับเขาก็จะมีทั้งเลนส์หน้าแล้วก็เลนส์หลังรวมไปถึงจอตรงนี้ ซึ่งการที่มี 2 เลนส์อย่างที่บอกครับเราสามารถเก็บภาพได้ 360 องศาเลย และหลังจากนั้นเราจะเอาไปอัปโหลดแบบ 360 องศาให้คนอื่นดูในแว่น VR หรือว่า ดูแล้วก็กดคลิกลากๆ ดูรอบๆได้เลยอะซึ่งตอนนั้นอะเมื่อย้อนไปแบบ น่าจะ 4-5 ปีก่อนมันว้าวมากๆในการที่เราสามารถใส่แว่นแล้วมองรอบด้านได้ หรือว่าดูจากมือถือ แล้วก็มองขึ้นมองลงมองได้รอบทิศทาง แต่ตอนนี้นะครับเนื่องจากว่าโอเค หลายๆคนคงไม่ได้อยากจะใส่แว่นตลอดเนาะเขาก็มีในเรื่องของเทคโนโลยีที่เราสามารถนำภาพนะครับมา reframe ได้ใหม่ด้วยซอฟต์แวร์ต่างๆ หรือว่า plug-in ทำให้เราสามารถดูเหมือนคลิปวิดีโอปกติ แต่ข้อดีก็คือว่าเราถ่ายมาด้วยกล้องตัวนี้นะมันเก็บเป็น 360 เราจะมาเลือกเอาภาพมุมไหน ในตอนหลังก็ได้ จะเลือกรับหน้าเราจะเลือกไปที่วิว จะเลือก tracking ตาม และอีกหนึ่งอย่างนะครับ การที่เราถ่ายด้วยกล้องตัวนี้เนี่ยไม้เซลฟี่ที่เราลากออกไปเนี่ยมันจะมองไม่เห็นด้วยหรือที่หลาย ๆ คนเรียกว่าไม้ล่องหนนั่นเอง ก็ถือว่าเป็นเทคโนโลยีกล้องนะครับที่เราสามารถสร้างมุมแปลก ๆ หรือว่าเก็บภาพที่มุมแบบกล้องอื่นทำไม่ได้ เอาละครับหลายคนอาจจะเริ่มรู้แล้วเนาะว่าเจ้ากล้องตัวนี้มันคือกล้องอะไร จริงๆแล้วนะครับเขาก็มีรุ่นก่อนหน้านี้เป็นชื่อว่ารุ่น 1X เฉยๆ แต่ตอนนี้ก็คือรุ่น 1X2 มีการพัฒนาขึ้นมาเยอะมาก และหลังจากที่ผมได้ใช้มาอย่างยาวนานนะครับ ก็รู้สึกโอ้โหมันเป็นกล้องที่เราพกไปได้ทุกที่ เพราะขนาดไซส์อย่างที่เห็นนะครับพกพาได้ง่ายมาก แล้วก็เราเอาไปทำอะไรต่อได้อีกเยอะแยะมากมายเลยทีเดียว ทีนี้เดี๋ยวเรามาพูดกันถึงเรื่องของ accessory อุปกรณ์เสริมกันบ้างดีกว่านะครับว่ามีอะไรบ้างที่ ผมมีนะและผมใช้อะไรบ่อยสุด ผมใช้อะไรน้อยสุด เผื่อว่าหลายๆคนที่กำลังตัดสินใจอยากจะซื้อกล้องด้วย ไม่รู้ว่าจะซื้ออุปกรณ์เสริมตัวไหนดี วันนี้ผมจะมาแนะนำนะครับ ปกติแล้วนะครับเจ้ากล้อง Insta360 สิ่งที่เราจะได้มาเลยก็คือนะครับกล้องตัวนี้เนาะแล้วก็ แบตเตอรี่ ขนาดใหญ่ ก็ถ่ายได้ประมาณ 1 ชั่วโมงครึ่งนะครับโดยประมาณนะครับใน ขนาดภาพที่ 5.7K เนาะก็ถือว่าเก็บภาพมาด้วยขนาดที่ค่อนข้างใหญ่พอสมควรดังนั้นก็ต้องใช้ Memory Card นะครับที่ปริมาณเยอะ 64 กิก 128 กิก แล้วก็ความเร็วสูงด้วยนะครับ สิ่งที่ได้มาอีกหนึ่งอย่างก็จะเป็นในส่วนของตัว ผ้านะครับที่เขาเอาไว้เก็บ ซึ่งผ้าอันนี้นะผมบอกเลยว่ามันดีตรงที่เขามีเป็นเหมือนแบบอะไรอะเรียกว่าผ้าเช็ดเลนส์อะคือในการที่เราเก็บไปแบบเนี้ย มันก็เหมือนเช็ดเลนส์ของเขาไปด้วยในตัวนะครับ ค่อนข้างดีมากๆ ผมชอบในเรื่องของผ้าตัวนี้ แต่อุปกรณ์เสริมนะครับเขาจะมีเป็นแบบ ยาง เอาไว้คลุมเลนส์ด้วย อันนี้ต้องซื้อแยกนะครับ ซึ่ง ไรเมื่อเรามีอันนี้แล้วเราจะมีแบบยางทำไม อย่างหนึ่งเลยก็คือเวลาเราไปทะเลนะครับ ถ้าเราใช้แบบนี้หรือว่าเจอฝนเจออะไร อันนี้มันก็จะเปียกชื้นเนาะ แต่ถ้าเราเป็นแบบยางนะครับ ขี่มอเตอร์ไซค์เจอฝน เราเอาอันนี้คลุมปิดไว้ เราก็ไม่ต้องกังวลเรื่องที่ว่า ไอ้ตัวผ้าเนี่ยจะเปียก หรือว่าเวลาเราไปลุยในทะเลหน่อยนะครับ อันนี้ผมก็อุ่นใจมากกว่า นี่ก็เป็น accessory ชิ้นแรกนะครับ ที่ตอนนั้นผมคิดว่าอาจจะจำเป็น แต่ถ้าใคร ไม่ได้แบบลุยมากเท่าไหร่นะ จะใช้ไอ้แค่ ของที่เขาแถมมาแล้วก็ได้นะครับ ต่อมาครับสิ่งที่ผมคิดว่าน่าจะต้องจำเป็นและผมก็ใช้บ่อยมาก นั่นก็คือ ไม้ Selfie Stick ตัวนี้ ของ Insta นะครับ ต้องบอกว่า เขาก็ ยืดได้ยาวมากๆเลยเนาะก็คือประมาณเมตรครึ่งนะครับ ถ้าผมจำไม่ผิด เวลาใช้ผมก็จะใช้คู่กันกับขาตั้งตัวนี้ แล้วก็หมุนเข้าไป ฟึบ แล้วก็เอากล้องต่อแบบนี้นะครับ จากนั้นเราก็จะยื่นถ่ายแบบนี้ก็ได้ ยื่นออกไปแบบนี้ก็ได้ แล้วไม้เขาก็จะหายไปเองด้วยซอฟต์แวร์ที่ทาง Insta360 ทำมานะครับ และเราอยากจะถ่ายไปใกล้ๆหน่อยฟูบ ยื่นมาแบบนี้เลยก็ได้นะครับ ชุบชุบซึ่งเมื่อเราประกอบเป็นครบเซตอย่างนี้นะครับ เราก็สามารถที่จะตั้งปึ้งลงมาได้ และออกไปทำกิจกรรมต่างๆฟุบฟุบฟุบไปถ่ายรูป เดิน รอบกล้อง <laughs> เดินจงกรมหรือเดินอะไร ก็เรียกว่าค่อนข้างดีครับผมชอบมากๆ ครั้งหนึ่งผมเอาไปถ่ายเบื้องหลังตอนถ่ายวิดีโอเนาะเราก็ตั้งไว้นิ่งๆเลย แล้วก็ยืดขาขึ้น จากนั้นภาพกล้องนะครับก็จะเก็บภาพครบมาทั้งหมด ผมก็แค่มาเลือกเอาว่าจะให้กล้องแพนซ้ายแพนขวาแพนขึ้นแพนลงสนุกมากครับ และเจ้าขาตัวนี้ไม่ใช่ และเจ้าไอตัวนี้นะครับ ฐานเนี่ย ขาตั้งเนี่ย เราสามารถยืดออกมาได้อีกนะทำให้มันกว้างมากขึ้น ก็คือถ้าเจอลมอ่ะวางลงอย่างเงี้ย มันก็นิ่งเลยนะครับ แต่ถ้า เราถือด้วยนะ มันก็จะเพิ่มความยาวได้อีกมากเช่นกัน โอ้โหอันนี้ถึงหน้าเลนเลยนะครับทุกคน ผมต้องยื่นตัวเองออกมาข้างหลังด้วยนะ เนี่ยครับ ยาวมากขึ้นเลยครับ อันต่อมานะครับที่ผม มีแล้วไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่ <laughs> นั่นก็คือ small rig จริงๆ ถ้าใครนะครับใช้เป็นสายถ่ายอยากจะถ่ายอุปกรณ์ full set ต่อไมค์ต่อไฟต่ออะไรหลายๆอย่างต่อกับขาตั้งกล้อง ถ่ายเป็นแบบ 150 องศา ก็ถือว่า น่าจะได้ใช้บ่อยกว่าผม <laughs> แต่ผมรู้สึกว่าการพกไปแค่นี้นะครับ มันสะดวกกว่าเนาะและการจะมาเอาเข้าเอาออกนะครับ ก็ยุ่งยากพอสมควร ก็เลยเคยได้ใช้ไปแค่ครั้งเดียวเองนะครับ แล้วตรงนี้ก็จะมี hot shoe ด้านบนด้านล่าง มีสกรูตรงนี้นะครับ ให้เราสามารถที่จะติดอุปกรณ์เสริมเข้าไปก็ได้ เป็นไฟเป็นไมโครโฟน และอันนี้เราจะไปต่ออุปกรณ์แบบ GoPro ก็ยังได้นะครับ โดยที่ชุด Small Rig นะครับเขาก็จะมีตัวยางเนาะเอาไว้ปิด Protect Lens ด้วย เป็นแบบนี้ก็คือเราสามารถที่จะหุ้มเข้าไปครอบรอบนี้ไปได้เลยปุ๊บ มาถึงอุปกรณ์อีกตัวหนึ่งนั่นก็คืออะแดปเตอร์ไมค์นั่นเอง ใครอยากจะต่อไมค์เสริมนะครับ สามารถซื้อตัวนี้ได้ มาใช้งานโดยการใช้งานเราก็แค่เปิดตรงช่อง USB Type C ของเขานะครับออกมาแบบนี้ แล้วเราก็ฟึบดึงออกมาเลย ดึงไอตัวปิดตัวนี้นะครับออกมาเลย จากนั้นให้เราต่อเข้าไป ชุบ เท่านี้ก็ได้ไมค์นะครับมาติดได้แล้ว ต่อเป็นแบบแจ็ค 3.5 เข้าไปในนี้ แต่ ต้องระวังหน่อยนะครับ เพราะว่าตัวนี้ไม่ได้ support ไมค์ทุกรุ่น ที่ผมรู้ก็คือใช้ได้กับ Rode Wireless Go ก็เป็นไมค์ตระกูล Rode ต่างๆนะครับ สามารถใช้กับอะแดปเตอร์ตัวนี้ได้ แต่ตัวอื่นอาจจะใช้ไม่ได้ เพราะผมลองมาแล้ว <laughs> ก็เช็คดูให้ดีว่าคุณมีไมค์ตัวนั้นหรือเปล่า หรือว่าถ้าอยากจะใช้กับไมค์ร่วมก็ซื้อไมค์ตัวที่ support อะแดปเตอร์ตัวนี้มาใช้นะครับ สำหรับอุปกรณ์ถัดมานะครับ ถ้าเราต้องการถ่ายเป็นแบบ 360 องศา แล้วไม่ให้เห็นไมค์นะ เราก็ต้องใช้ตัวนี้นะครับ เป็น Ulanzi เนาะ ติดเข้าไปตรงนี้แล้วก็ติดไมค์ Wireless Go ซึ่ง Wireless Go เขาจะแบบไซส์ก็ค่อนข้างใกล้เคียงกันกับอย่างนี้เลย แล้วเราก็ต่อสายเข้าไปตรงนี้มันจะทำให้เวลาเราถ่ายแบบ 360 องศา ตัวไมค์ Wireless ก็จะหายไปด้วย แต่ถ้าเราต่อเป็นแบบไมค์ shotgun นะครับ อันนั้นยังไงก็เห็นนะถ้าถ่ายแบบ 360 องศา แต่ถ้าถ่ายแล้วเอามา reframe เลือกเป็น 180 150 องศาอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็อาจจะซ่อนได้นะ แล้วผมได้ใช้อะแดปเตอร์ไมค์ตัวนี้บ่อยไหม ผมก็บอกว่าใช้น้อยมากอีกเช่นกันนะครับ จากที่ลองมาตอนนั้นก็คือลองเอาไปใช้กับไมค์ Comica ใช้งานไม่ได้ คือผมมาอยู่ที่สมุยเป็นเวลา โอ้7เดือน 8 เดือนแล้วนะครับ ซึ่งตอนนั้นผมไม่ได้เอาตัวไมค์ Wireless Go ที่กรุงเทพมาด้วยก็เลยไม่ได้ใช้ แล้วจะลองใช้กับตัวอื่นก็ใช้ไม่ค่อย work ก็เลยกลายเป็นว่าไม่ได้ใช้เลยนะครับ มาถึงอันถัดไปนะครับ เป็นกระเป๋า เก็บกล้อง ซึ่งตัวนี้นะครับมันก็โอ้โหดีไซน์ออกมาค่อนข้างดีนะ สามารถใส่กล้องเข้าไปในนี้ได้นะ แล้วก็เอาแบตเตอรี่เข้ามาอีกก้อนหนึ่งรวมไปถึงเก็บ accessory เสริมต่างๆ ในนี้ได้ อย่างอันนี้เป็นสายไมค์ที่มากับเจ้าตัวอะแดปเตอร์ตัวนี้ ผมก็จะเก็บไว้ด้วยกันนะครับ ใน กระเป๋ากล้องแบบนี้ชุบ ฟุบ ปิดเรียบร้อย ใส่ไว้ในกระเป๋าสะพายหรืออะไรก็ได้ แต่ผมก็ต้องบอกว่าผมก็ใช้กระเป๋าใบนี้น้อยเช่นกันนะครับ เพราะผมชอบที่จะพกแบบเล็กๆง่ายๆเนี่ย เราใส่เข้าไป ในซองอันนี้นะ แล้วเราก็ใส่กระเป๋า ผมก็แยกไม้ออกไปแค่เนี้ยปุ๊บ จบละ แต่ว่าถ้าเราพกไปแบบนี้นะครับ ก็จะใส่อุปกรณ์เสริมต่างๆไปด้วยไม่ได้ มาถึงตัวนี้บ้างนะครับ เรียกว่า Bullet Time Cord ใครที่เคยดู The Matrix เนาะตอนที่ Neo เอนตัวลงไปนะ แล้วกล้องก็แบบหมุนรอบ ตัวนี้นะครับทำได้แบบนั้นเช่นกันก็คือเราตั้งไปที่โหมดของ Bullet Time จากนั้นให้เราเอากล้องนะครับไขเข้าตัดกับตัวนี้ Bullet Time Cord แล้วก็เหวี่ยงไปรอบๆฟูฟูฟูอย่างนี้อ่ะเดี๋ยวทำให้ดูเป็นตัวอย่าง แบบนี้นะครับ แล้วเราก็เอามาทำให้เห็นเหมือนแบบ The Matrix ได้เลยคร่าวๆเนาะแต่ก็ต้องบอกอีกว่าผมไม่ค่อยได้ใช้ตัวนี้อีกเช่นกันนะครับ เพราะว่ายังไม่ได้หาโอกาสใช้สักเท่าไหร่ ส่วนใหญ่จะใช้เป็นกล้องแบบกล้อง 2 ในการออกไปเที่ยว แล้วก็เคยใช้เป็นกล้อง 1 ก็คือใช้เพียงกล้องตัวเดียวเนี่ย ก็พบปัญหาบ้างเล็กน้อยนะครับ แต่เดี๋ยวจะมาแชร์ให้ฟังในหัวข้อข้อดีข้อเสียกันอีกที เป็นอีกหนึ่งตัวที่ผมไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่ และมาถึงตัวนี้ครับ โอ้โห มีซองใหญ่มากๆ มันคืออะไร ถึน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 ชะ มันก็คือ housing หรือว่าเป็น dive case นะครับ เวลาที่เราลงไปที่น้ำลึกเราสามารถใช้ตัวนี้นะ ใส่เข้าไป แล้วก็ถ่ายอะแต่ก่อนเราก็จะเป็น action cam อื่นๆเนาะถ่ายแล้วก็แบบอาจจะมุมไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ เห็นไม่ได้แบบรอบด้าน ถ้าเราใช้ diving case นะครับ จากเดิมนะกล้องอ่ะเขากันน้ำได้ 10 เมตรอยู่แล้วนะครับ ตัวนี้แบบเพียวๆนะ แต่อย่าลืมปิดฝาต่างๆด้วยนะครับ เพียวๆเนี่ยเจ้ากล้องตัวนี้สามารถกันน้ำได้ลึก 10 เมตร แต่ถ้าเราใส่ dive case หรือว่า housing ตัวนี้เข้าไปนะครับ สามารถลงไปได้ 45 เมตรด้วยกัน โอ้โห ลงไปได้ลึกแบบนั้น ใครที่ชอบไป scuba diving นะ ก็อาจจะชอบตัวนี้ ลองเอาตัวนี้ไปใช้ ผมว่าน่าจะได้มุมใหม่ๆเนาะ ให้ทุกคนได้เห็นกัน ผมก็เลยเอาตัวนี้มา แต่ต้องบอกว่า plan แรกคือผมมาสมุยมาเกาะเต่ามาพะงันผมอยากจะไป scuba diving ผ่านมาเกินกว่าครึ่งปีผมยังไม่ได้ไปเลยครับทุกคนโอ้โหรู้สึกเสียใจมากๆ แต่ถ้าใครนะครับมีสถานที่แนะนำอยากจะให้ผมไป scuba diving ก็บอกได้เลยนะ ผมอยากจะไปเกาะเต่าอยู่กำลังวางแผนตอนนี้ติดมานานมากแล้วอยู่บนเกาะเนี่ยติดมานานพอสมควรยังไม่ได้ไปสักทีเพราะมีคลิปหลายอย่างที่ยังทำอยู่บนเกาะสมุยนะครับ ใครมี activity อะไรอยากจะแนะนำให้ผมลองไปทำก็ คอมเมนต์บอกกันเข้ามาได้เลยนะครับ หรือติดต่อเข้ามาที่อีเมลก็ได้เช่นกันขอบคุณมากครับ มาถึงตัวนี้ครับ โอ้โห ตัวนี้ผมบอกเลยว่าใช้บ่อยมากที่สุดเลยนะครับ เป็นเจ้าเต้าเสียบชาร์จนั่นเอง ซึ่งอันนี้สามารถชาร์จได้ 3 แบตพร้อมกันเลยนะครับ ผมก็มีแบตเตอรี่เสริมอีก 2 ก้อนด้วยกัน คือบางครั้งเวลาเราออกไปเราอยากไปถ่ายนานๆ ตอนที่ผมใช้เป็นกล้องหลักกล้องเดียวเนี่ยนะ โอ้โห ก็เตรียมแบตไปเลยนะครับ อีก 2 ก้อนรวมกับแบตที่อยู่ในกล้องก็เป็น 3 ก้อนด้วยกัน ใช้บ่อยมากครับตัวนี้ Accessory แบตเตอรี่เสริม ถ้าอยากถ่ายนานๆก็ควรมีนะครับ แบตเขามาพร้อมกับตัวเคส กล่องนะเอาไว้ใส่คือถ้าเรากลัว ว่าแบตมันจะไปชนกระแทกอะไร เราใส่ไว้ในเคสก็ได้นะ แล้วก็พกใส่กระเป๋าฟุ๊บ ใส่เข้าไปแบบนี้ ง่ายเลย เล็กๆ ง่ายๆ ถ่ายได้ 360 องศา และนี่ก็เป็นทั้งหมดนะครับของ Accessory หรือว่าอุปกรณ์เสริมเจ้ากล้อง Insta360 X2 ที่ผมนำมาแบ่งกันแล้วก็มาแชร์ให้ทุกคนฟังว่าแต่ละตัวเป็นยังไง ใช้มากใช้น้อยตัวไหนไม่ได้ใช้นะครับ ซึ่งต้องบอกว่าอุปกรณ์พวกนี้ก็ขึ้นอยู่กับการใช้งานของแต่ละคนว่าแต่ละคนอยากจะไปถ่ายแนวไหนบ้าง ถ้าอยากจะลงดำน้ำลึก ก็อาจจะต้องซื้อตัวนี้เพิ่ม ใครชอบแบบสกูบ้าไดวิ่งอยากได้มุมมองใหม่ๆ ตัวนี้ ซื้อไปใช้นะครับ แต่ถ้าผมเนี่ยผมอยากไปลงดำน้ำแต่ยังไม่ได้ไปดำน้ำสักทีก็รู้สึกยังเสียดายอยู่ แต่ต้องมีโอกาสไปแน่นอนผมอยากไปอยู่แล้ว และใครอยากจะให้มารีวิวการใช้งานอุปกรณ์อะไรก็ บอกกันเข้ามาได้เลยนะครับ เอาละครับมาถึง part ที่ทุกคนอาจจะรอคอยนั่นก็คือเรื่องของข้อดีข้อเสียของเจ้ากล้อง Insta360 One X2 นะครับ กล้องตัวนี้ผมบอกเลยว่าข้อดีอย่างแรกที่ทุกคนอาจจะรู้กันอยู่แล้วนั่นก็คือกล้องสามารถถ่ายเป็นได้ 360 องศา มี 2 เลนส์ทั้งข้างหน้าข้างหลังทำให้เราสามารถเอามาทำเป็น VR ภาพแบบ virtual reality เหมือนว่าเราไปอยู่ที่นั้นจริงๆ เวลาคนใส่แว่นนะครับ แล้วก็ดูโอ้โหเฮ้ยเรามาอยู่กลางป่าแล้ว เรามาอยู่ใต้น้ำแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะครับ และเทคโนโลยีที่เขาทำมาใหม่ซอฟต์แวร์ที่สามารถมา reframe ได้นะครับ ก็ทำให้เราดูวิดีโอแบบธรรมดา แล้วก็เลือกได้ว่าเราจะเอามุมนี้มุมนั้นมุมนู้นนี่ก็เป็นข้อดีข้อที่2นะครับของกล้องตัวนี้ ซึ่งอีกอย่างหนึ่งนะครับ การที่เราถ่ายแบบ 360 องศาก็ได้ หรือจะปรับเป็นใช้แค่เลนส์หน้าเลนส์หลังอย่างเดียว 150 องศาก็ยังได้ แต่ความพิเศษก็คืออย่างที่บอกมันเปลี่ยนเป็น 360 องศาได้ด้วยอ่ะดีกว่า Action Cam ธรรมดาอีกนะครับ และอีกฟีเจอร์หนึ่งนะครับที่ผมได้ใช้นั่นก็คือเรื่องของการ tracking ซึ่งบางครั้งผมก็จะตั้งใช่ไหมอย่างที่ตั้งให้ดู ถ่ายเก็บไว้เป็น 360 องศา พอเราไปเข้าซอฟต์แวร์กด track นะครับ กล้องก็จะ pan ตามเราไปเลยนะ เราเดินไปตรงไหน กล้องก็จะหันแบบไปทางนั้นอ่ะเหมือนมีคนถ่ายให้กับเราเอง อันเนี้ยมันแบบดีมากๆเลย ที่สำคัญนะครับ ตัวนี้เขามีลูกเล่นค่อนข้างเยอะ ทั้งจะเป็นเรื่องของ time shift เหมือนเป็น hyperlapse เราเดินเรากดถ่ายนิ่งๆ เดินไปเรื่อยๆ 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 โอ้โหฟูบภาพเปลี่ยนแบบเร็วๆๆๆๆๆนะครับ เป็น time shift หรือจะใช้เป็น bullet time นะครับ ใช้เข้ากับตัวนี้เวียงเวียงเวียง The Matrix อีกอย่างหนึ่งที่ผมลืมบอกไปนั่นก็คือ accessory ที่ผมมี นี่นะครับ เจ้าไม้ ยาว 3 เมตรครับทุกคน โอ้โห เกินเฟรมละเกินเฟรมละ นี่นะครับ นี่ก็คือไม้ 3 เมตรนะครับ ที่ยืดไปได้ยาวมากๆ บางครั้งไปบางสถานที่เราใช้โดรนบินไม่ได้ เราก็ต่อกล้อง 360 องศา ฟึบยื่นขึ้นไปข้างบน ขยับขยับเหมือนโดรนก็ทำได้ด้วยเช่นกัน ก็เป็นอีกหนึ่งข้อดีนะครับ ที่ทำให้เราสร้างมุมมองแปลกใหม่ได้เนาะไม่ว่าจะเป็น Tiny Planet ก็ได้ ยืดยาวๆออกมาเป็นโดรนก็ได้ เป็นเหมือน FPV โดรนก็ทำได้ ข้อดีถัดมานะครับ นั่นก็คือเรื่องของ workflow การทำงานกล้องเขาพัฒนาใหม่ ที่ทำให้รู้สึกว่าเร็วมากยิ่งขึ้นสมัยก่อนเวลาเราจะเอามา edit ตัดต่อบนมือถือหนึ่งก็คือจะต้องผ่านโดยการต่อใช่ไหมต่อเสร็จโหลดลงกล้อง โหลดลงกล้องเสร็จต้องมา stitch อีก stitch ก็คือการเอาภาพกล้องหน้ากับกล้องหลังนะครับ มารวมกัน จากนั้นนะครับค่อยไปตัดตัดเสร็จแล้วก็ export ตอนนี้นะครับสิ่งที่เขาทำได้เลยก็คือลดขั้นตอนนะครับเปิดมาเปิดแอปดูภาพ แล้วก็ไม่ต้อง stitch ภาพเลยนะครับ ก็แค่ตัดเลยนะ ตัดเสร็จแล้วก็กด export ได้เลย คือแบบโหยเร็วขึ้นมากๆ ใครแบบไปถ่ายข้างนอกแล้วอยากจะอัพลงโซเชียลนะครับ สามารถอัพลงได้เลย และข้อดีนะครับ เวลาตอนตัดต่อที่เราถ่ายมาเป็น 360 องศาเนี่ย หรือว่าโหมด Pro เราสามารถที่จะมาเลือกว่าจะเป็นแนวตั้งหรือแนวนอนได้ทีหลัง เอาไปอัพขึ้น Story เอาไปอัพขึ้น IG Reels เอาไปอัพขึ้น TikTok โอ้โห ก็เป็นแนวตั้งใช่ไหมพอเราเอามาอัพขึ้น YouTube เราอยากจะเป็นแนวนอน เราก็เลือกได้ทีหลัง เหมาะมาก ๆ ครับกับใครที่สายโซเชียลมีเดียแล้วก็ทำ YouTube ต่างๆ และกล้องตัวนี้นะครับ ไม่ว่าเราจะเอนไปทางไหนทางไหนนะครับเขามีเรื่องของฟีเจอร์ Level Horizon ก็คือเส้นขอบฟ้าจะไม่เอียงทำให้เราถือแบบไหนก็ตามนะครับ มันจะตรงอยู่ตลอดนั่นเอง และระบบกันสั่นของตัวนี้นะครับ ถือว่ากันสั่นได้ค่อนข้างยอดเยี่ยมเลยทีเดียว คือมันนิ่งมากๆ แม้ว่าผมจะถือ แล้วก็วิ่งไปด้วยนะครับเขาเรียกว่า Flow State Stabilization ของเจ้ากล้อง Insta360 ONE X2 ทำงานได้ยอดเยี่ยม และไมค์ของกล้องตัวนี้นะครับ มีทั้งหมด 4 ทิศทางด้วยกันนั่นก็คือซ้ายขวาหน้าหลังข้อดีของการมี 4 ทิศทางเนี่ยเขาสามารถเก็บเสียงออกมาเป็นแบบโหมด Pro 4 Track แล้วจะให้เสียงแบบเหมือน surround รอบทิศทางก็ได้ หรือเราจะไปเลือกทีหลังว่าเราจะปิดไมค์ตัวไหน อย่างเช่นเวลาไปทะเลเจอลมใช่ไหมครับ ลมปะทะมาทางนี้ปุ๊บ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 โอ้โหเสียงตรงนี้ เสียงไมค์ด้านหน้าเนี่ยดังปุ๊บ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 เกินไปเราปิดไมค์ด้านหน้าด้านข้างเข้าปุ๊บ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 มาปิดไมค์ด้านข้างด้านหลังชัด เราพูดจากฝั่งนี้ก็นะครับเราอาจจะเลือกเฉพาะฝั่งที่ไม่มีเสียงลมปุ๊บพับปุ๊บพับก็ได้ อันนี้ก็ช่วยได้ประมาณหนึ่งแต่เท่าที่ผมรู้มานะ แล้วก็ลองใช้มาระบบ เรียกว่าระบบไมค์ของเขาก็ทำงานได้ค่อนข้างดีพอสมควรนะครับในการสู้กับลมแต่ถ้าไปเจอลมแบบทะเลก็บอกว่า อันนั้นก็ไม่มีอะไรสู้ได้ครับ ต้องใช้ไมค์แบบ shotgun มี dead cat อะไรเงี้ยนะ ถึงจะทำให้สู้กับลมแบบนั้นได้ และไม่มีเสียงพุบพับพุบพับพุบพับนะครับ และอีกข้อดีอย่างหนึ่งนะครับ นั่นก็คือเรื่องของจอตรงนี้เขาทำมาได้ค่อนข้างดี เราสามารถที่จะเลื่อนดูมุมต่างๆได้ และเมนูของเขานะครับก็ใช้งานค่อนข้างง่าย ต่างจากรุ่นแรกเนาะที่เขาไม่สามารถ preview แบบไลฟ์โดยตรงได้ แต่ตัวนี้สามารถที่จะมองเห็นภาพในขณะที่เราถ่ายอยู่ได้เลยนะครับ นอกจากนั้นนะครับ อย่างที่ผมเคยบอกไปแล้วก็คือเรื่องของการพกพานะค่อนข้างง่าย เราเก็บใส่กระเป๋า เสร็จละ ออกไปถ่ายได้เลย อยากจะถ่ายใช่ไหมหยิบออกมาฮัชุบฟุบ ปุ๊บกด ตูรุ่ม ถ่ายได้เลยนะครับ และนี่ก็เป็นข้อดีทั้งหมดนะครับ ที่ผมนำมาแชร์แบ่งปันให้กับทุกคนกันหลังจากที่ใช้งานมามากกว่าครึ่งปี ต่อมาเรามาพูดถึงข้อด้อยกันบ้างดีกว่านะครับ ว่ามีอะไรบ้างที่ผมใช้แล้วรู้สึกว่า มันเหมือนกึ่งๆจะเป็นปัญหา อย่างแรกเลยก็คือเวลาเราถ่ายที่ 5.7K แบบ 360 องศาเป็นเวลานานๆนะครับ เจ้าตัวกล้องเนี่ยโหจะร้อน ร้อนในขณะที่บางทีนะผมถ่ายไป 15 นาทีเนาะ เครื่องก็แฮงก์เลย <laughs> ดับไปเลย ผมต้องกดถ่ายใหม่ ต้องดูดีๆนะครับ บางทีก็ถ่ายได้ยาวต่อเนื่องเลยนะ บางทีก็อาจจะฮีทแล้วก็ร้อนเกินไป อันนี้เป็นประสบการณ์ส่วนตัวนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือคุณภาพนะครับ ที่บอกว่าเป็น 5.7K เนี่ย คือจริงๆ ไฟล์พอเรานำมารวมกันแล้วเนี่ย มันก็ไม่ได้ คมแบบไฟล์ 4K อย่างในกล้อง Action Cam อื่นๆ แต่ก็อย่างที่รู้ครับข้อดีของเขาก็คือมันเป็น 2 เลนส์เนาะถ่ายรวมกันมาได้ 5.7K เรามาเลือกมุมได้เพิ่มมากยิ่งขึ้น นั่นก็คือข้อดีของเขา และต่อมาก็เป็นในส่วนของเรื่อง สีนะ ที่ผมรู้สึกว่าถ้าเราจะมาทำ color grading ก็อาจจะยากนิดนึง แต่เขาก็มี 3 โหมดมาให้เราเลือกนะครับ นั่นก็คือเป็นโหมด normal vivid แล้วก็โหมดแบบ log นะครับ เพื่อเอามาแต่งสีแต่ที่ผมลองถ่ายแบบ log เนี่ยก็รู้สึกว่าเอามาทำยากเหมือนกันนะ <laughs> ทำสีค่อนข้างยาก เอาเป็นว่าถ่ายแบบโหมด vivid นะครับ อาจจะดีสุดในการที่เรานำมาใช้เลย หรือ normal เราอยากจะเอามาทำสีนิดๆหน่อยๆ ก็ยังได้ นี่ก็เป็นข้อด้อยคร่าวๆนะครับที่ผมรู้สึก แล้วก็อีกอย่างหนึ่งอาจจะไม่เหมาะถ้าใครอยากจะแบบได้ภาพเป็น depth of field หรือว่าละลายหลัง กล้องตัวนี้เขาไม่ใช่กล้องแบบ mirrorless หรือว่ากล้องที่เปลี่ยนเลนส์ได้นะครับ ใครอยากจะใช้แบบนั้นก็อันนี้อาจจะไม่ใช่กล้องสำหรับคุณ แต่นี่คือกล้อง 360 องศา ที่ถ่ายได้รอบทิศทาง แล้วก็มีฟีเจอร์อีกมากมายนะครับ มาพูดถึงสิ่งที่ทุกคนควรจะต้องระมัดระวังนั่นก็คืออย่างที่รู้กันว่ากล้องตัวนี้ สามารถที่จะลงน้ำได้ลึก 10 เมตร ใช่ไหมครับ แต่ครับทุกคนอย่าลืมเช็คให้ดีนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของตัวแบตเตอรี่เรา ดันใส่เข้าไปสนิทไหม แล้วก็ ตรงนี้นะครับที่เป็นช่องต่อ USB Type C เนี่ยเราก็ต้องเช็คให้ดีว่า เขาปิดสนิทดีไหมก่อนที่เราจะลงน้ำนะ ถึงแม้ว่าจะสนิทดีการกระแทกการอะไรบางอย่างนะครับ ก็อาจจะทำให้เกิดผลร้ายได้เวลาเราลงน้ำก็ควรระมัดระวังนะครับ ถ้าทางให้ดีนะ ผมก็แนะนำว่าใส่ dive case ลงไปเลยจะดีกว่านะครับ เพราะว่ามันมีเหตุการณ์ที่เกิดกับผมแล้วนะครับ นั่นก็คือผมเอาไป test เพื่อที่จะได้เอาภาพมาให้ทุกคนดูใต้น้ำเนี่ย ปรากฏว่าตอนใช้อยู่แรกๆขึ้นมาจากน้ำก็โอเคครับไม่มีอะไรยังใช้งานได้ปกตินะใช้ไปใช้มาอยู่ๆกล้องก็เปิดไม่ติด <laughs> ผมละงงเลยว่าเกิดอะไรขึ้น ผมก็ปิดดีทุกอย่างได้นะ แต่ว่าเปิดไม่ติดครับทุกคน ทีนี้ผมไปอ่านจากในเว็บไซต์เขาบอกว่าให้เอาแช่ถังข้าวสาร ตอนนี้เหมือนจะค่อนข้างเปิดติดแล้วนะ แต่ว่ามันยังใช้ไม่ได้ปกติ เดี๋ยวต้องรอดูอีกที เขาบอกว่าให้เอาแช่ถังข้าวสารไว้ 1-2 วันนะครับทุกคน มาช่วยภาวนาให้กล้องกลับมาใช้ได้เหมือนเดิมกันเถอะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะมาทำรีวิวให้ทุกคนกันต่อ ถ้าใครอยากรู้เรื่องเทคนิคการถ่ายต่างๆ กล้องตัวนี้เหมาะกับสายไหนบ้างนะครับ อย่างแรกเลยก็คือสายท่องเที่ยว เพราะเราสามารถที่จะถ่ายยื่นออกไป มีไม้เซลฟี่ใช่ไหมแต่ไม้เซลฟี่ล่องหน ถ่ายกลับไปที่วิว ถ่ายกลับมาที่เราเห็นเราด้วยก็ได้นะครับ คือทำได้หลากหลายมากมาย แล้วก็สร้างมุมมองใหม่ๆ ตอนที่เราแบบไปเดินเที่ยวป่า ลงน้ำทะเล เปลี่ยนมุมกล้องที่หลังเอง โอ้โห เหมาะมากๆกับสายท่องเที่ยว และสายถัดมานะครับ นั่นก็คือสายช่างภาพนะครับ เราเวลาไปถ่ายเบื้องหลังภาพนิ่ง เอากล้องตัวนี้ตั้งไว้นะ แล้วเราก็ถ่ายภาพไปใช่ไหม แล้วก็เราก็ค่อยมาแพนทีหลัง และอีกเช่นกันครับสำหรับสายวิดีโอสายนักทำหนังก็เอาไปทำเก็บเบื้องหลังได้ บางคนเดิน steady cam ใช่ไหมติดกล้องตัวนี้ฟุบให้เห็นทั้งโอ้โหเบื้องหลังข้างหน้า เบื้องหลังข้างหลังเอา <laughs> ถ่ายเก็บออกมาได้หมดแล้วเอามา reframe ให้ดูกันนะครับ ในเรื่องของเบื้องหลังการทำงานต่างๆ ก็ตามหรือจะเอาไปทำเป็นหนังสั้นแบบ 360 องศาก็ยังได้ครับ อีกสายหนึ่งนะครับที่ไม่ควรพลาดก็คือสายสร้างสรรค์ นักสร้างสรรค์ที่อยากจะทำคลิปมุมออกมาแปลกๆ หรือเอาไปทดลองเป็น interactive video นะครับ กล้องตัวนี้ก็เหมาะกับการเอามาทำเป็น VR นั่นเอง แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ ไม่ว่าทุกคนจะเป็นสายไหน ตอนนี้ก็ยังไม่สายเกินไปที่จะซื้อเจ้ากล้อง Insta360 One X2 เพราะว่าช่วงนี้ผมคิดว่าราคาเขาน่าจะลดลงมาแล้วนะครับ ออกเปิดตัวมาได้เกือบปี รวมไปถึง ถ้ามีโปรโมชั่นต่างๆอะไรเนี่ย ถ้าผมรู้ผมจะนำลิงก์มาฝากทุกคนใต้คลิปนี้แล้วกันนะครับ ยังไงก็ลองคลิกเข้าไปดูเวลามีโปรโมชั่นใหม่ๆ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ยังไงอย่าลืมกระทืบไลค์กดไลค์ Subscribe กดกระดิ่งติดตามเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปถัดไป อยากจะให้ผมรีวิวเรื่องอะไร พิมพ์คอมเมนต์บอกเข้ามาได้แล้วนะครับ คลิปนี้ผมก็ต้องขอลาทุกคนไปก่อน พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ